สบประมาทพระอรหันต์ ไม่ได้เกี่ยวกับพระอรหันต์หรอก สบประมาทเนี่ยมันก็เป็น อัตตาเป็นมานะเป็นความหลงตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นพระอรหันต์ นะพระอรหันต์ท่านไม่ถือโทษหรอกนึกออกไหม นะ ไม่ถือโทษ แต่คนที่เป็นนั่นคือเป็นเองด้วยความหลง เพราะความหลงนั่นแหละมันเป็นความไม่รู้เป็นความมืดเป็นเหตุแห่งทุกข์ นะคือเป็นบาปในตัวของมันเองอยู่แล้วในความหลงนั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นพระอรหันต์ นะ แม้แต่เป็นอะไรก็ได้แม้แต่เป็นอย่างอื่นแล้วไปประมาทคนอื่นอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นความหลงที่คุมไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราประมาทคนที่เขามีคุณต่อโลกเนาะอย่างเช่นพระอรหันต์อย่างเงี้ยนะ มันยิ่งสาหัสไปเลย ระดับของความมืดยิ่งมืด ยิ่งมืดมนอนธการไปเลย ความหลงยิ่งหนักเลยนั่นแหละนึกออกไหม นะคือหลงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะและยิ่งจะทำให้หลงทางหนักกว่าเดิมอีก จึงไม่ควรประมาทใครเลยนะ